ดีค่ะมื้อนี้ก็มานึ่งข้าวเป่าไฟเด้อค่ะพี่น้อง ไว้ถ้าเฮ็ด ปลาหมึกย่างเฮ็ด กุนเชียงย่างเนาะค่ะเนาะหลายๆอย่างเด้อค่ะเด้อ การที่เราเฮ็ดเตาถ่านนี่ก็ทำให้หอมเนาะค่ะเนาะ เราย่างเราคั่วข้าวคั่วคั่วพริกนี่ก็หอมค่ะเฮ็ด หมกปลาร้ามื้อนั้นแม่ลงคลิปนี่ก็หอมค่ะ การที่เราเฮ็ด นึ่งข้าวเป่าไฟเตาถ่านนี่จะดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวแม่จะ อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะค่ะเนาะที่การ อ่าเฮ็ดแนวอยู่แนวกินหรือว่า เมนูปิ้งย่างเนาะค่ะเนาะของชาวอีสานเด้อพี่น้องเด้อ เราก็จะเอาอัน เหล็กย่างเนาะค่ะเนาะขึ้นก่อนเลย เหล็กย่างเราอยู่ไสล่ะ เราจะเอาเหล็กย่างขึ้นก่อนเราก็สิได้ย่างตั่วค่ะเนาะเราเฮ็ดอาหารได้เราก็ย่างได้เนาะค่ะเนาะ อะ นี่ค่ะพ่อครัวหัวป่ามาแล้วค่ะ <laughs> เป็นคลิปสั้นๆเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวแม่ก็จะถ่ายปลาหมึกอีกต่างหากเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เป็นการนึ่งข้าวเป่าไฟเนาะค่ะเนาะ การทำเมนูอาหารทุกอย่างใช้ถ่านมันก็จะหอมเนาะค่ะเนาะ หอมเตาถ่านหอมธรรมชาติหอมฟืนเนาะค่ะเนาะ นึ่งข้าวเป่าไฟ แล้วก็ โอเคค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ
สวัสดีครับหัวหน้า
ครับ
เขาย้ายไปแล้วครับ
ไปแล้วครับ
อ๋อย้ายไปแล้ว
ใช่ครับ
ย้ายไปนานยังครับพี่